เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y100 ชูจุดเด่นในเรื่องของฝาหลังที่เปลี่ยนสีได้ มาพร้อมกับกล้อง 64 ล้านพิกเซล มีในเรื่องของระบบกันสั่น OIS และพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 900 ในราคา 10,000 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีข่าวลือมาพักใหญ่นะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องของตระกูล vivo Y Series อย่าง vivo Y100 ล่าสุดนะครับมือถือรุ่นนี้ได้มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในประเทศอินเดียเป็นที่แรกครับ vivo Y100 ชูจุดเด่นในเรื่องของฝาหลังที่มีลักษณะความสามารถพิเศษก็คือเปลี่ยนสีได้เมื่อโดนแสงอาทิตย์ หรือแสง UV แบบ Color Coating Floating AG Glass นะครับ พร้อมกับตัวเครื่องที่มีขอบลักษณะทรงเหลี่ยม ดูพรีเมียมมากขึ้นนะ บางเพียงแค่ 7.73 มิลลิเมตรและมีดีไซน์ที่เป็นโมดูลกล้องเนี่ยที่เป็น Dual Ring Real Glass นะครับ มีความแวววาวลักษณะคล้ายไข่มุกนะครับ ประสานกับความคลาสสิกและความทันสมัยอย่างลงตัว ที่รองรับคุณสมบัติป้องกันน้ำกระเซ็น แล้วก็ฝุ่นมาตรฐาน IP54 ด้วย โดยจะมีกล้องตัวหลักนะครับ 64 ล้านพิกเซล OIS Anti Shark Camera นะครับ พร้อมกับกล้องมาโคร 2 ล้านพิกเซล Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพสวยคมชัดทุกสภาพแสง มีระบบกันสั่นนะครับที่ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพในเวลากลางคืน และถ่ายวิดีโอด้วยความนิ่งนะและความคมชัดที่มากกว่าเดิมด้วยนะครับ vivo Y100 จะมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate 90 Hz AMOLED ขนาด 6.38 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ทั้งยังมีค่า refresh rate 90 Hz และมีมาตรฐาน HDR 10 Plus ด้วย โดยจะมาพร้อมกับกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล รวมถึงเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับ เลือกใช้ชิปเซ็ต Dimensity 900 รองรับ 5G จับคู่กับ RAM 8 GB แล้วก็เทคโนโลยี RAM เสมือน Extended RAM 2 GB นะครับ เวอร์ชัน2.0 ตัวนี้จะเพิ่ม RAM ให้ถึง8 GB เลย แล้วก็ ROM เนี่ย 128 นะครับ มีแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์และมีเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว 44 วัตต์ Fast Charging ด้วย ซึ่งทำงานอยู่บนระบบ Android 13 นะครับ ครอบทับด้วย Funtouch OS 13 ด้วยนะครับ vivo Y100 เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันได้แก่สีดำนะครับ Metallic Black สีทอง Twilight Gold นะครับ สีฟ้า Pearl Blue นะครับ กับราคาเปิดตัวเนี่ย 24,999 รูปี หรือประมาณ 10,400 บาทนะครับ ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มาทำตลาดในบ้านเราแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย